อื้อหือ เหยียบไปหน้าเสียม
ป๊าดหน่อนี่ยันโลนึง
นั่นแหละ
ป๊าดบ่าวเคนใส่มือด้วยค่ะ
โอ้โห
พุ่นน่ะ
สองข้อมือพุ่นแหละ
พุ่นน่ะ สองมือโอบ
ป๊าด
หน่อละโล
หน่อเล่น
ใหญ่แค่ไหนเราก็ไม่กลัว เสียมเราคมมากพุ่นน่ะ ป๊าดพี่น้องผมมันซ่อนกันอยู่
เป็นชั้นเลย อืม
อืม อืม อืม อืมเห็นดิโอ้
อือหือใช่แล้วเลย
นี่ตะกร้าหนารถอีก นี่ โอ้ยหน่อขาวๆเลย ดูซ่อนกันเลย สอง แล้วก็นี่อีกหนึ่งหน่อ สาม อืม หน่อที่สามของกอนี้ ยังบ่เบิดยังบ่เบิด ยังมีอีก
โอ้โหตัวนี้
<laughs> พี่น้องยังบ่เห็นน้ำนอนนะจนกว่าจะซับออกมาเพื่อ ซับได้บ่บุเออ ดี สี่หน่อพี่น้องกอนี่ อาดพุ่นนะ เต็มกอเลย
สวัสดีครับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดี อี พี สองจ้ายังบุพากันเมืองพี่น้อง ไม่เป้ฮะ เอาไปเก็บเลยเอาไปไว้ข้างรถเลยมาใหม่อีกเพราะว่า
มาใหม่เจออีก
แม่น หน่อไม้มันยังออกอยู่จ้ะเอาไป อี พี แรกหันหรือคลิปแรกหันเอาไปได้หน่อยเดียวบุกี่กอมันเต็มเป้ก่อน
เอาไปได้หน่อไม้ไฟไหม้
แม่น
อันนี้หานางดิน
นางดินแคมคลองจ้ะพอดี ขนาดกอแรกนี่กอน้อยๆยังสี่หน่อเลย อุ้ยหมานหมานหมานไปละเป็นหน่อขาวๆ ไปไปรุ่นทางนี้บัดนี้ หน่อนางดินขาวๆ พุ่นนะ โอ้ยใหญ่อีกเลยบ่เคน เปิดทางนี้อีกไปอีกไปอีก เออทางนี้แหละ โอ้ยพุ่นนะ
ได้ครับติดต่อตรงนี้นะ
เนาะ เสียบจากข้างบนเอาจ้ะ มุมสูงเอา หน่อบักใหญ่ด้วยนี่ จวด อย่างงัดเด้ พูดแล้วลงน้ำพูดแล้วโกนี่ก็พูดนะ พี่น้องเบิ่งมันซ่อนกันอยู่ไหม มันเป็นตาเต่าอยู่แต่ใหญ่แล้วจ้ะเอาได้ลุยเลยบ่เคน
ติด
อืม
ตาใส่ที่นี่
หน่อนี่มันใหญ่บ่ได้เลยเห็นบ่หัวมันชนกับ อีกโกนึงเลย เออ
นี่หัวทู่เลย
หัวทู่เลย ใหญ่บ่ได้เลยนี่ อันนี้ <laughs> นะอีกหน่อนึง ตาเต่า ได้บ่
ดึงก็
เอ้ย เสียงคมซะอย่าง จะออกท่าใดก็ซับได้คือเก่าแล้วก็อีกหน่อนึงเนี่ย ตามสถานการณ์เมื่อกี้สติ๊กยื่นกล้องไปนี่แขนตัวเองพติดกับน้ำนี่ ดีหน่อบักใหญ่ขาวๆจ้า เอามึงดูหน่อใหญ่จังใด ขาวจั๊ว น่ะ หน่องามงาม ดิโอเคว่าสองหน่อกอนี่กะ
อุ้ย
อ้าย ซ้อนซ้อนซ้อน
ร้อน
เอาขุดก่อนขุดก่อนซะเลย เข้าไปใกล้บ่ได้ดำเสียมสิตี สองสามแล้ว หน่อนี่เดี๋ยวซ่อนอยู่บ่
ตีนักประเสียดไง
ระวังเด้อ ถ้าซ่อนนี่ว้าวมากเลยเด้นี่ สี่หน่อแบบนี้
ซ้อน
ซ้อนอีหลี ว้าวกอน้อยๆนี่ สี่หน่อพี่น้องเปิดเปิดเปิดแล้วเราค่อยถม ตัดสินใจถึก มาเลาะหาหน่อนางดินโต
เฮ้ยล่ะไม่อยากเสียบแห้งนี่นะ สิถือ
อืมซ่อนอีดี ขาวๆข้างล่าง เอาให้บ่าวเคนเปิด ให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่าใช้เวลาอยู่ได้เนาะบ่าวเคนเนาะ
นี่
ป๊าดพี่น้องบุมันซ่อนกันอยู่
เป็นชั้นเลย
สี่หน่อ ในกอเดียว
นั่น
สลับมุมไป
โอ้โหติดต่อเลย อืม
สุดยอดเลย เบิ่งกอเพิ่นนี่น้อยๆนี่ ลูกดกมาก ถมบัดนี้เฮาขุดแล้วเลย สองหน่อพุ่นน่ะ สวยมาก อืม ลงอีกพอคิดลงอีก อ่อนๆไหม อ่อนบอกเวลาจิ้ม อืม มาเบิ่งมาเบิ่งเอาใส่มือดู อ้วนๆเลยหน่อนี่
นี่
พุ่นนะ ใหญ่มาก
สองหน่อ
เออ พุ่นนะสองหน่อบักใหญ่เลย ไปที่จริงมันมีหอยคนเพิ่นมาซับก่อนเนาะแต่นานแล้วจ้ะดิ มีคนมาหาน้ำเฮาอยู่ ไปออกไปทางพี่ เขามาเป็นมืดมืด มืดมุมที่ต้นไผ่มันนุ่มลงอะจ้ะ ที่จริงฮะหน่อนี่น้อยได้หลายได้แต่เฮาหักน้อยเฮงเฮาก็เว้น เป็นตาเต่าสั่นสั่นเฮงค่ะ ปาดพี่น้องตั้งกูดูกิเดใส่อยู่ผู้ พุ่นหน่อไม้พุ่น โผล่แต่ปลาย
แต่ปลายเพื่อน
ปาด
น้อยใหญ่ต้นไม้แต่
หน่อไม้ไฟไหม้โดนนี่ค่ะมันบ่ไหม้แต่ริมคลองอะไรเนาะ ให้บ่เคนเปิดก่อน
อ่า
ว้าว สวยมาก เปิดแล้วสติ๊กก็เข้าไปโอเคต้องมาอยู่ขวาเนาะ
ใช่
เพื่อไม่ติดด้ามเสียมอู้ย ใหญ่มาก แม่โผล่มาแต่ไป
อืมผมว่าจะปลายเห็นน้อยๆ
สาวติ๊กก็ได้อุ้ยอุ้ยทุกหน่อพี่น้องมันอ่อนซ้อนนี่แหละมันใหญ่ นะบัดนี้ โอ้ย เดี๋ยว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 พอใกล้ๆก็ เอาเบิ่งความใหญ่พุ่นนะ โอ้ย หน่อใหญ่มาก ใหญ่แค่ไหนเราก็ไม่กลัว เสียมเราคมมากพุ่นนะ เอาจริงๆหน่อนี่ฮัน อิ่มผู้นึงเนาะบอกเพียนเนาะ จักหรือซับออกมาแล้วได้บอกล้ายนึง
อ้อมไปทางพวก
เอาพี่ มีหน่อเดียวนี่บอกบอกเคนฝั่งนี่บ่มีบอก
นักน่าจะมีอีกอยู่นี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 ่ อันนี้ปลายนี่ต้องลุ้นห้น่อยหรือน้อย
โอ ย เด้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  สติเห็นหน่อพุ่นพุ่นหน่อตั้งตั้งพุ่นแต่กอเก่าก็ยังสงสัยอยู่ย่านมี นี่ฝั่งนี้เออเออฝั่งนี้ ค่อยค่อยค่อยๆแซะลงไป
หน่อ รอเพิ่นขึ้นนี่แหละมีไม่มีลึกเลย
บ่มีแล้ว มามาพี่แบบนี้ โอ้ย
รอยเพิ่นเอากระดาษก็นี่เห็นไหม
แมน
แต่นานแล้ว
มีสติ๊กเนี่ยมาแต่ไกลสติ๊กกินนอน
เดี๋ยวนะไปก่อน
เห็นแวบๆไม่ยังแดงๆโอ้นึกว่า นั่นแหละเสียบโลดแบบนี้
ขึ้นเอียงนิดนึง
แม่เสียบบนขึ้นมาอีก นั่นแหละ
สองแล้ว
เออ สองแล้วโถ
นี่ลูกน้องนี่ นอนนี่
เห็นยังเห็นยัง พี่น้องเห็นยัง ยัง อุ้ยน่าจะลึก
น่าจะลึก ลึกแล้ว
โอ้นางดิน
มาตัว นี่ โอ้ นี่ถึงแล้ว โอเค
งับขึ้นมา งับขึ้นมา ฮึบ ฮึบ โอ้ยหน่อนี่ก็ได้พูดเนาะ
อะไรเนี่ย
โอ้ยสะท้อนแสงเหลือมามาก ทองคำตัวนี่โอ้ยทอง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 
เห็น แต่โผล่แต่ปลายมันน้อยเดียว
แม่นแสงเพิ่น นะจิ้มเหมือนทางนี้ด้วยนี่บอก อย่าบอกเคนบอกค่อยอยากจิ้มจะเห็นปลายจังคุ้นหา อ่ะระวังเด้อ มาใส่เคนเห็นใส่อีก
โอ้เยอะแยะ เอาก้อนนั้นก่อนก็ได้ง่ายแล้วค่อยมาเข้าก้อนนี้มันยังครบ
เนาะ
นี่ตะปูให้ดูปลายโผล่
โอ้ย
เอ้า
เสียงกบ
ตกเข้า
ฟัง
เงียบละ ทวงมาเลยเงียบครับ
พี่น้องได้ยินปะเสียงกบฮ้อง
โอ้สวย
แสดงว่าสีได้ฝนอีกตัวนี่
เอ้าด้วยมันตกเลย มันตกแล้วเพิ่นเอ้าเลย
โอ
มันก็ห้องนะ
้ จักหน่อเลยนี่เบาเคน แต่เฮาจิ้มมันอันนั้นเบาเคนเจ้าที่เห็นแต่ปลาย
อืม
แม่นบ่ ลองดูแม่นบ่นะเห็นแต่ปลายนั่นน่ะ น้อยเดียวค่ะเด็กเด็กเขียวๆค่ะดูใบไม้ เลยไปอีกเลยไปอีก นั่นแหละนั่นแหละ
แม่นนะ
อันดี
เนี่ย
เอาให้เบาเคนเคลียร์ทางก่อน เปิดก่อนจ้ะ เราจะได้เบิ่งตอนซับยาวๆ
อือ
<laughs> นอนนี่เบิ่งข้างหลังเอา นี่ ให้ก้นหาเด้อนอนหนึ่งเด้อ
เออ
สอง
อ้อมภูเขาแบบนี้
ผู้ น้ำไม้หาวขาวกึ่งดึงอยู่ทางผู้ กอนี้ยังบ่เข้าได้
แล้วก่อนเดียวมันอ้อม
เออเดี๋ยวซอยกันเปิดจิ้มหากอนี่ก็หรือว่าบ่เคนเห็นแล้ว เห็นแต่หน่อตาเต่า
เป็นหน้าเต่าแต่เป็นประธานได้ดิ้นในดิน
ตาเต่ามันต้องมีนางดิน
ไปต่อก็ได้
อืม
มากเลย
โอ้ยเห็นเลย หานางดินแบบนี้ นี่เพิ่นเคยเอาเนี่ยบอกเคนลองจิ้มเบิ่งเผื่อมันมีอยู่
อืม
เผื่อมันออกใหม่เนาะ
อืม ความทางล่างเนี่ย
อืม ค่อยจิ้มเบิ่ง
อืม
อ้อมมาฝั่งนี่พี่น้องเมื่อกี้เราซับตาเต่าอยู่ฝั่งนั้น มาเบิ่งมาเบิ่ง เห็นแต่ไกลเลย หน่อบักใหญ่
เนาะ
ปาด
เด็ดป้าต้องออกมาจากไกลก็
ปาดแบบตะโกนเลยจ้า มาเบิ่งนำกัน
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
อ๋อเขาเป็นไก่
ดินง่ายแบบนี้เลย อ๋อ
อ๋อ
ความใหญ่
มา อ๋อกิมซุง
ปาด
อ๋อ
ปาด ปาดน้อง
ได้มาบอกจังใดก็ปล่อยให้ใหญ่ขนาดนี้
โอ้ ใหญ่อีหลี
พาแต่ไปเที่ยวสงกรานต์ไปหมดบ่
อืมพุ่นน่ะ หน่อเดียวกินทั้งหมู่บ้านจ้า
จังได
ขึ้นมาอีก
ใหญ่กว่าหน้าเสียม
ป๊าดหน่อนี่ยันโลนึง
นั่นแหละ
ป๊าดบ่าวเคนใส่มือด้วยค่ะ
โอ้โห
พุ่นน่ะ
สองมือพุ่นแหละ
พุ่นน่ะ สองมือโอบ
ป๊าด
หน่อละโล
หน่อเล่นดิ
ว้า
เก่งได้หม้อนึง
แม่น
ร้านไผ่กิมซุง
เอาทมทมฝั่งผู้ดี
นั่นแหละ
เพราะว่าไผ่เนี่ยส่วนมากมัน มันจะออกสองฝั่งเนาะ
ใช่
จิ้มหาหมูมันก็จะเจอไหม โอ้นี่ก็ใหญ่มาก คุณนะ ตั้งตะกูตะเก๋ใส่แล้วพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ได้ฝนใหม่ พากัน มุดกันคานนี่เปื้อนมัดได้นี่เพราะว่ามันยังคล้ายๆแบบมันยังเปียกอยู่เนาะบ่เคนเนาะ
อืม
หนึ่งนออีกนอนั่นเดี๋ยวสติ๊กซับเอง มุมสติ๊กได้ ก็อีกหนึ่งนออยู่นี่ แต่บ่เคนซับบ่ได้ดอก มันต้องซับทางพี่ พี่หนอสำคัญค่ะ หนอใหญ่ๆ อืมก็ยันแม่นเด้อนะ ดำๆนะพี่น้องเห็นบ่นะแล้วอีกยังหุ่มอยู่นะ ขี่เท่าไฟหุ่มอยู่ฮะ
ปลายโผล่มันเห็น อืม
โอ้ยแม่นอีหลีแต่เราต้องอ้อมไปฝั่งพุ่นเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราซับหนอที่แบบ มุมกล้องมันถ่ายยากก่อนจ้ะนี่คือจังหนอนี้กับหนอนี้
ติดต่อข้างล่าง
นี่
มา
ติดต่อ ได้กลิ่นหอมแมงเคียงโคมาแต่ใส่นอ บินมาแต่ทางใดหอมหอม
น่าจะอยู่ต้น
เป็นไดเป็นได
นี่ดิ
เต็มกอเลยบอกเคนว่า ระวังบอกเคนหากอนั่นสติ๊กก็เลือดไปเห็นนี่นี่พี่น้อง เขียวๆอยู่บักใหญ่ เดี๋ยวค่อยมาเอา ปาดหน่อไม้เฮามือนี่ หลายบักคัก ถ้าบ่มานี่เว้ยจากไผสิมาก่อน โชคดีบักคักเลยพี่น้อง โผล่แต่ปลายได้นี่ โผล่ข้างล่างพุ่นอีก สองบ่ฮะ
สอง
นั่น
ติดต่อ
อืม พี่น้องงามๆโผล่ปลายให้เห็นเลย มีอีกเนี่ยทางละ
บ่มีแล้ว
ถ้ามีก็ซับมาเลย กล้องก็ตามไปดอกเบิ่งหูหูทางไปนี่ มาเบิ่งหน่อนี่บัดนี้ โผล่มากับปลายดินี่ มันอยู่ข้างล่างคุณ
อืมต่อเป็นยัง ต่อจากตอน
แม่น จิ้มลงอีกเออ นั่นแหละ ซับท่าเมื่อกี้นี่บอกเคนเลย เอาเลย
อืม
อืมเห็นดิ สีเขียว ปลายเขียวข้างล่างขาว หน่อนางดิน ฮะ มีอีกบ่สอดส่งสายตา ซับสามหน่อแล้ว มาเอาหน่อที่สติ๊กเห็น แต่ว่ามันอยู่ในโกบักใหญ่ได้เนาะ
โอ้โหติด
ถ้าเบิ่งความใหญ่แบบนี้
นั่น
โอ้ แมงบ่
บอก ที่เท่าไปเนาะ
<laughs> คุณน่ะ เอาบักใหญ่ ลองลายๆ เหน่งโกนี่ เหน่งอวบๆ
อ่า
ได้เป็นกำแต่แหนงก็ได้
ก็เจ้ามาเคลียร์ไปรอบนึงเลยออกใหม่
แม่น คนหาเรื่อยๆมันก็ออกให้กินเรื่อยๆคือกัน เห็นดิ หอยคนฮัก สวยมากอันนี้ก็ได้ เหลืองอลามเลย มันน้อยเนาะ
อืม
อีกหน่อนึง เป็นกอน้อยๆนี่ แนมมาเลยขาวจั่วใส่เลย แต่ก็มีโผล่แต่ปลาย เสียงคนเราสวยๆมา อันนี้ เราจะจิ้มมุมนี้เลยว่าสิ หน่อนี่ก็ โตๆกันเลยแต่ละโก มีคนมาหานำสาวติ๊กบอกเคนก็เลยปล่อยให้เพิ่นหาไปต่อจ้ะเพอเฮาได้หลายแล้ว เพิ่นเพิ่งมา ตอนที่สาวติ๊กถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้แปดโมงสี่สิบ เพิ่นเพิ่งมา บอกเคนสาวติ๊กหันตั้งแต่คลิปแรกหันมาตั้งแต่หกโมงครึ่งจ้ะพี่น้องก็เลยได้หลายละ แต่ระหว่างทางออกนี่มันก็มีให้ฮักสาวติ๊กก็สิ เห็นแล้วก็สิฮักออกไปนำ โอ้เพิ่นฮักแล้วนี่ดิ เหลือแต่แหน่งน้อยๆเลือกเอาเฮาก็ได้ แหน่งใดเอาได้จังอ้าวแหน่งใดน้อยแหงก็เว้นไว้ก่อน ทำนี้เอาได้ ปลุกเพิ่นน้องสัวๆเข้าไปในผู้ โอเคสติ๊กก็เลยบอกเพิ่นว่า เข้าไปเรื่อยๆโลดข้างในผู้ริมคลองอะพอได้หาเนาะโอเคเนาะ เอาสิพากันเมื่อละ เด็ นวด เพิ่นหาแล้วเนี่ยเพิ่นหาเข้าไปละเดี๋ยวเคนสติ๊กย่างกลับมา ทางออก หินก็หัก แต่ทางนี้ส่วนมากสิเป็นแหนง ถ้าหน่อต้องเป็นริมคลองน้ำผู้ แหนงไฟใหม่อันนี้ค่ะ แต่ว่ามันได้ฝนเมื่อคืนนี่ค่ะ อีกบ่นานมันก็สิออกทั้งหน่อทั้งแหนงแล้วบัดนี้ มีบ่ทางบ่เคนทางนะ ไปได้ไหม เดี๋ยวไปเบิ่ง ผลงาน อี พี สองอยู่ในรถผู้เลย เพิ่นเอาแล้วบ่ เห็นแน่ อ่าน
น้อยนะนี่นะ
เพิ่นเลือกเอาเออไหนดิ เออเอาได้ด้วยนะบ่เคนเอานั่นน่ะ เนาะ
ไม่อยู่ด้วย
เออบักใหญ่ด้วยนะ
เห็นเหี้ยดินมาถม โอ้
อ่า
ยาวเลย
เอาหน่อพุ่นบ่เอาหน่อพี่ เออดี
อืม
เนี่ยเพิ่นเอาใหม่ๆนะดิเนาะ หน่อนั่นน่ะ
เบารุ่นนี้ ปานได้จึงได้เก่ง
แหนงรุ่นนี้เพิ่นก็บ่เอาบ่เคนเลย
ขาดปอก
เออเห็นบ่หอเพิ่นเอาใหม่ๆนี่ อืม เจออีกหนึ่งหน่อ สิฮอดรถ ตอนแรกหัน เขาจอดรถไว้เขายับไปทางพุ่นจ้ะกู เขาโค้งไปพุ่นนี่เดี๋ยวรถเขาจอดอยู่นี่ นี่เห็นบ่รถ จะพากันย่างไปพุ่นขาออกออกมานี่ ไปไปเบิ่งกันบัดนี้ ไปหน่อยได้หลายสำใด พายเซเปสองก็ได้มาเบิ่งผลงานกันจ้าบัดนี้ อุ้ยพี่น้องพุ่นนะ น้อยนึงก็เต็มเป้ มีแต่หน่อใช้แหนงคลิปนี้เขาได้จะกำบ่ เอาปนละบ่
นี่หน่อยเดียว
แต่จะกำเนี่ยแหละอันนี้จาก อี พี ที่แล้วหรือคลิปที่แล้วเนาะ มีแต่แหนงแล้วก็หน่อแกะ จากคลิปที่แล้ว คลิปตอนเช้า มันเต็มเป้แล้วเอามาไว้ แล้วพาพี่น้องเลาะต่อเทปะ เทก็ได้นะเนาะ เนาะ ป๊าด รวมๆแล้วมือนี้ได้บักหลาย นะ แต่หน่อขาวๆกองเจ้งเพ่ง มันจะเปื้อน ขี่ตมจักน้อย
นี่ฝนตก
แม่นพุ่นน่ะป้า กองเบลอเบล่าเลยพี่น้องมีแต่หน่อขาวๆแหม นี่ หน่อใหญ่ๆเขาอยู่ใส ทับอยู่ทับอยู่หน่อละโล นี่ เอามารวมเอามารวม ดูนะ
กับหน่อยใหญ่ๆคลิปที่แล้วก็มี
นี่นะ
นี่
หน่อหน่อหลายๆคลิปที่แล้วค่ะ
นี่ดิ
นี่นี่นี่ ใหญ่คือกันแต่บ่สู่คลิปนี้ นะ ป๊าดพี่น้องเอ้ย สติ๊กหรือออนโซนแหม ผู้
อือหือได้น่ารัก
ในตะกร้าหน้ารถอีก นี่ แกงนึ่งผู้ในตะกร้าหน้ารถนี่กะ อ่ะ อี พี สองเฮาก็สิลาพี่น้องเมื่อแล้วจ้ะคือพี่น้องถามมาก็คือว่าฮะแหละถ้าได้หลายสติ๊กก็สิเอาไปขายเด้อจ้ะ
ครับผม
พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะ
นี่
ถ้ามันได้หลายๆก็ก็เป็นค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นได้เลยนะบอกเคนเนาะ
ครับผมเอาครับ
เอาลาพี่น้องเลย
คลิปนี้ขอฝากเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ฟาดเปื้อนปะนี้เลยบ่ เอาไดเมื่อเบิดบัดนี้ เฮ็ดจังไดจังเอาเมื่อเบิดบัดนี้เอาเอา มือใหม่ต้องติดกระสอบแล้วแหละ ได้หลายปานนี้เลย